ค่ะ สวัสดีนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้ไปที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์ของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Google Chrome หรืออ่า Dolphin อะไรต่างๆที่ท่านเข้าหน้าเว็บเป็นประจำนะคะ ก็แตะไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็อ่าของเราก็คือใช้เครื่องหัวเว่ยนะคะ ก็หน้าตาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็แตะไปที่ Google นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้พิมพ์นะคะ อะไรก็ได้นะคะที่เราอ่าที่จะนำพาเราไปยังหน้าเว็บไซต์ของการลงทะเบียนได้นะคะ ก็เอาเอาเป็นว่าลงพิมพ์คำว่าลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนบัตรคนจนหรือบัตรประชารัฐก็ได้นะคะ ออนไลน์นะคะ ก็แตะไปที่ค้นหานะคะ ก็จะขึ้นมาอ่าหน้าตาประมาณนี้นะคะ ต่างๆนะคะก็มีให้เลือกเยอะแยะนะคะว่าเราจะเข้าจากหน้าไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าทุกช่องทางที่เลื่อนๆเนี่ยก็คือแบบสามารถเข้าได้ทุกช่องทางนะคะ เพราะว่าเขาก็อ่าสมมุติว่าเราแตะไปที่หน้านี้นะคะอ่าหน้าแรกสุดเลยละกันนะคะอ่าแตะหน้านี้นะคะ มันก็จะนำพาเราไปยังอ่าลิงก์นะคะที่เราสามารถที่จะลงทะเบียนได้เหมือนกันนะคะ เมื่อกี้ก็คือไม่เห็นนะคะ หน้าที่จะนำพาไปยังลิงก์ของระบบนะคะไม่ว่าไม่รู้ว่าลิงก์ของระบบมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันไม่โชว์ขึ้นมานะคะอ่าคลิกที่นี่นะคะ อันนี้ก็คือเราเข้าจากหน้าเว็บไซต์ของไทยรัฐออนไลน์นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีขึ้นว่าอ่ายินยอมไม่ยินยอมการใช้คุกกี้นะคะ เราจะแตะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะ เราก็คือจะแตะยินยอมนะคะ เพื่อให้จบๆกันไปนะคะประเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาอีกเนาะหลังจากนั้นก็แตะที่ตัวสีเขียวนะคะ ที่เป็นลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนะคะอ่านี่ไงมันก็ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ก็แตะไปยินยอมนะคะ เริ่มลงทะเบียนค่ะ แตะที่ตัวสีน้ำเงินนี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ดูที่ดอกจันที่เป็นช่องว่างนะคะ ก็ให้ใส่เลขประจำตัวประชาชนของเรานะคะ แตะไปนะคะ ในช่องนี้นะคะถ้าเกิดว่าอ่าเรานะคะใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องหรือว่ายังไม่ครบเนี่ยมันก็จะขึ้นกรอบมาเป็นสีแดงแบบที่เห็นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ครบเนี่ยมันก็อ่าจะขึ้นเป็นกรอบสีน้ำเงินนะคะอ่าสมมุตินะคะหนึ่งเก้าสี่หนึ่งศูนย์นะคะ อ่า เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นกรอบสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวเราก็คือ อ่า จะลงก่อนเนาะ แตะที่ตรวจสอบข้อมูลนะคะ อ่า มันก็จะขึ้นมาว่า อ่า ตรวจสอบข้อมูลอะไรของเราเรียบร้อยนะคะ อ่า เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ มันก็จะมีให้เรานะคะ เลือกนะคะ คำนำหน้าชื่อนะคะ ชื่อนะคะ นาย นางสาว หรือหม่อมหลวง หม่อมราชวงศ์ อะไรก็ต่างๆนะคะ ใส่ไปนะคะ ของเราก็ อ่า เป็นนายนะคะ ทุกส่วนนะคะที่เห็นอยู่นะคะ ทุกส่วนที่เป็นช่องที่มีดอกจันเราต้องใส่ทุกช่องนะคะ เว้นแต่ช่องที่มันไม่มีดอกจัน เช่น อ่า ด้านล่างนะคะ ที่เป็นชื่อกลาง อันนี้ก็คือไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่โดยส่วนมากแล้ว อ่า เราก็คือจะมีแค่ชื่อนามสกุลนะคะ ไม่มีชื่อกลางอะไรนะคะ ใส่ชื่อลงไปนะคะ ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็คือใส่ชื่อนะคะ อ่า ด้านล่างใส่นามสกุลนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ก็ให้ใส่เป็นวันเกิดนะคะ วันเกิดของเรานะคะ วันที่เท่าไหร่เราก็เลื่อนๆไปนะคะ เดือนก็เช่นกันนะคะ แตะไปตรงที่ อ่า มีตัวชี้นะคะ ก็แตะไปนะคะ ใส่เดือนของเราลงไปนะคะ เกิดนะคะ ต่างๆนะคะ ก็ใส่ไปนะคะ อันนี้เราก็คือไม่ได้ใส่ให้ดูนะคะ เพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ที่ต้อง อ่า เก็บไว้นะคะ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็คือใส่ข้อมูลส่วนที่เป็นด้านบนของเราครบทุกข้อแล้วนะคะ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ อ่า ตรงที่ดอกจันนะคะ ก็คือรหัส Laser ไอ ดี นะคะ ก็จะเป็นรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวอักษรนะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษสองตัวนะคะ แล้วก็ตัวเลข สิบ ตัวนะคะ เดี๋ยวของเราก็เช่น กันนะคะ เราก็ อ่า ต้องปกปิดไว้นะคะ เป็นข้อมูลส่วนบุคคลเนาะ ตอนนี้เราก็ใส่ อ่า เลขหลังบัตรของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ขั้นตอนถัดไปค่ะ แตะที่ขั้นตอนถัดไปนะคะ กำลังตรวจสอบข้อมูลนะคะ อ่า อันนี้นะคะก็ ระบบก็จะนำพามายังหน้านี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างอีกนะคะ ค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็ให้ใส่นะคะ ตรงข้อห้านะคะ ก็ให้ใส่เลข โทรศัพท์ของเรานะคะ ที่สามารถติดต่อได้นะคะ หลังจากที่เราใส่ เลขนะคะ เบอร์โทรของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มาที่ข้อหกนะคะ เป็นที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ก็เช่นกันนะคะ อ่า ช่องนี้นะคะ ตรงไหนที่เป็นดอกจันเราก็คือต้องใส่ให้หมดนะคะ อ่า ส่วนที่ไม่มีดอกจันเช่นหมู่บ้านอาคารชั้นที่อะไรแบบนี้นะคะ ตรงที่ไม่มีดอกจันเราก็คือไม่ต้องใส่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรา อ่า อยู่ซอย เราก็ใส่ซอยของเราไปนะคะ แต่ตรง ตรงที่เป็นดอกจันเราก็คือต้องใส่ให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราก็คือจะใส่ข้อมูลของเราก่อนเนาะ อ่า เลื่อนลงมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตำบล อำเภอ จังหวัด แล้วก็รหัสไปรษณีย์นะคะ ก็ให้พิมพ์ไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ พิมพ์เป็นตำบลนะคะ พอเราพิมพ์ตำบลคำว่ายะรังมันก็จะขึ้นมานะคะ เป็นยะรัง ยะรังปัตตานี เก้าสี่หนึ่งหกศูนย์นะคะ เราก็แตะไปเลยค่ะ ด้านล่างที่เป็นยะรัง ยะรังปัตตานี เก้าสี่หนึ่งหกศูนย์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์นะคะ อะไร อ่า แล้วมันขึ้นมานะคะ ตรงกับของเรานะคะ เราก็แตะไปนะคะ อ่า แค่นี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาครบทุกช่องนะคะ ที่เราต้องใส่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นวุฒิการศึกษานะคะ สูงสุดของเรานะคะ ก็ให้เราเลือกไปนะคะ ว่าการศึกษาสูงสุดของเราคือ อ่า ชั้นไหนนะคะ ก็ใส่ไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รับการศึกษาก็แตะตรงที่ไม่ได้รับการศึกษานะคะ หรือไม่ได้จบป หก ก็ต่ำกว่าป หก นะคะ อ่า ใส่ข้อมูลการศึกษาของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มาที่ข้อแปดนะคะ สถานภาพการมีครอบครัวนะคะ เฉพาะที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่หลายคนอาจจะมีความงงนะคะ ก็อย่างนะคะ ดอกจันนะคะ ก็คือมีสามีหรือภรรยาที่จดทะเบียนสมรสและยังมีชีวิตอยู่นะคะ อันนี้ก็คือ อ่า ถ้าเกิดว่าเราจดทะเบียนสมรสนะคะ เราอยู่ด้วยกันกับสามีนะคะ ไม่ได้หย่าร้างอะไรกันแต่อย่างใดนะคะ ก็ อ่า จดทะเบียนสมรสหรือไม่จดทะเบียนสมรสก็ใส่ไปนะคะ ของเราก็คือไม่ได้นะคะ ไม่ได้จดทะเบียนนะคะ ก็ใส่ไปตรงไม่มีนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะถามนะคะว่ามีบุตรนะคะ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์หรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีนะคะ เราก็ใส่ไปนะคะว่ามีนะคะ ถ้าไม่มีก็แตะตรงไม่มีนะคะ อ่า ของเราก็คือมีนะคะ ก็แตะตรงมีนะคะ หลังจากนั้นก็เขาก็จะให้เลือกนะคะ จำนวนนะคะ จำนวนบุตรของเรานะคะ ว่ากี่คนเราก็ใส่ไปนะคะ ว่ากี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เขาก็มีให้เลือกแค่เก้าคนนะคะ อ่า ตรงนี้ก็เลือกไปนะคะ ของเรากี่คนกี่คนนะคะ อ่าพอเราใส่นะคะข้อมูลบุตรนะคะ อ่าอันนี้อย่างเช่นตัวอย่างเราอ่าใส่ว่ามีห้าคนมันก็จะขึ้นมาเลยนะคะว่าอ่าข้อมูลบุตรคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้านะคะเราก็ต้องแตะไปนะคะคนที่หนึ่งอ่ามันก็จะขึ้นกรอบเป็นสีน้ำเงินแบบสีน้ำเงินแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เราเลื่อนลงมานะคะก็ให้ใส่เลขประจำตัวประชาชนตรงนี้นะคะ อ่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนของลูกเรานะคะที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีที่ว่านะคะ ก็ใส่ไปนะคะ อ่าคำนำหน้าชื่ออ่าเด็กชายเด็กหญิงนะคะก็ใส่ไปนะคะนายนางนางสาวอะไรนะคะก็ใส่ไปนะคะหลังจากนั้นก็เป็นชื่อนะคะชื่อลูกเรานะคะนามสกุลลูกเรานะคะ วันเกิดนะคะก็แตะตรงลูกศรที่ชี้นะคะ อ่าแล้วเดือนก็แตะตรงลูกศรเช่นกันนะคะปีเกิดก็ลูกศรเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ข้อมูลก่อนนะคะอ่านะคะในส่วนของข้อมูลบุตรนะคะยกตัวอย่างนะคะห้าคนนะคะอ่าข้อมูลบุตรคนที่หนึ่งเราก็กรอกไปนะคะ อ่าเราพอข้อมูลบุตรคนที่สองเราก็แตะไปอีกนะคะตรงนี้นะคะข้อมูลบุตรที่สามก็แตะตรงนี้นะคะมันก็จะขึ้นมานะคะให้เราใส่นะคะ อ่านะคะหลังจากที่เราลงข้อมูลบุตรของเราครบทุกคนแล้วนะคะเราก็เลื่อนลงมานะคะข้อที่เก้านะคะการผูกบัตรประจำตัวประชาชนกับพร้อมเพย์นะคะ ก็ข้อหนึ่งนะคะช่องที่แรกช่องแรกนะคะก็ถามว่ามีบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์แล้วหรือยังนะคะ อันนี้ก็คือ อ่าถ้าเกิดว่าเรามีแล้วนะคะแล้วเราก็คือผูกพร้อมเพย์แล้วนะคะพร้อมเพย์ก็คืออ่าที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนนะคะไม่ใช่ที่ผูกกับ อ่าเบอร์โทรศัพท์นะคะถ้าเกิดว่าเรามีแล้วนะคะก็แตะตรงมีแล้วนะคะ ถ้ายังไม่มีนะคะไม่มีทั้งบัญชีเงินฝากนะคะแล้วก็ อ่าไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะคะข้างหลังข้างล่างนะคะอันนี้ก็คือไม่มีบัญชีเงินฝากนะคะไม่ได้มีบัญชีธนาคารอะไรเลยแม้แต่บัญชีเดียวนะคะ แล้วก็อ่าท้ายก็คือมีบัญชีเงินฝากนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะคะก็เลือกไปนะคะ มาที่ ส่วนที่สองนะคะก็คือการประกอบอาชีพนะคะ อาชีพนะคะหมายถึงอาชีพหลักนะคะ ที่เรานั้นมีรายได้จากงานนั้นนะคะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะสมมติว่าเราเลือกว่างานนะคะมันก็จะมีให้เราเลือกอีกนะคะว่า พร้อมทำงานหรือไม่พร้อมทำงานนะคะถ้าเกิดว่าเราเลือกว่ามีงานทำนะคะ ก็อ่าให้เราเลือกอีกนะคะแตะไปนะคะตรงที่ลูกศรชี้นะคะ ก็ให้เราเลือกนะคะว่าเราทำงานตรงกับข้อไหนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเลื่อนลงมาก็เป็นส่วนที่สามนะคะก็คือรายได้และหนี้สินนะคะข้อสิบเอ็ดนะคะเขาก็ถามว่ารายได้รวมในปีพศหกสี่นะคะ ที่เป็นของตัวเราคนเดียวนะคะที่ไม่ได้รวมทั้งครอบครัวนะคะ อ่าเขาก็ถามว่าเรา มีหรือไม่มีนะคะ ก็นะคะหัวหน้าครอบครัวก็คือต้องมีอยู่แล้วเนาะ อ่ามีรายได้นะคะก็ ให้เราเลือกอีกนะคะพอเราแตะอ่าช่องนี้เขาก็มีให้เราเลือกอีกนะคะว่าอ่าจากการประกอบอาชีพหรือจากสวัสดิการ ต่างๆของรัฐนะคะที่เรามีรายได้ค่ะเป็นที่เป็นรายได้หลักของเรามาจากอะไรนะคะก็ต้องบอกว่าการประกอบอาชีพนะคะสำหรับคนแก่นะคะหรือผู้พิการนะคะที่ไม่ได้ประกอบอาชีพนะคะ อ่าอย่างเช่น คุณย่าคุณยายใช่ไหมคะ ที่มีรายได้หลักนะคะมาจากสวัสดิสวัสดิการต่างๆของรัฐก็แตะไปนะคะรายได้มาจากสวัสดิการของรัฐนะคะก็เลือกไปนะคะหลังจากนั้นนั่นนะคะก็ เลือกอีกนะคะ ช่องด้านล่างนะคะก็ให้เลือกนะคะตรงรายได้นะคะที่คำนวณเป็นต่อปีนะคะว่า อ่าต่อปีนะคะ รายได้ของเรานั้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ อ่าพอเสร็จช่องนี้นะคะเราก็มาที่ข้อที่สิบสองนะคะ รายได้รวมของสมาชิกนะคะอันนี้ก็เป็นรายได้รวมของสมาชิกนะคะแตะไปนะคะตรง อ่าที่มีตัวชี้นะคะแตะไปนะคะ อ่าไม่มีรายได้ก็แตะตรงไม่มีรายได้นะคะ ถ้ามีรายได้ก็แตะไปนะคะตรงนะคะ รวมไปเลยนะคะ ก็แตะไปนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นข้อรวมนะคะด้านบนก็เป็นอ่าของเราคนเดียวนะคะส่วนด้านล่างก็เป็นรวมนะคะ ทั้งปีนะคะที่ของปีที่ผ่านมามาที่ข้อสิบสามค่ะหนี้สินนะคะอันนี้ก็เขาก็ถามนะคะหนี้สินในระบบและนอกระบบนะคะ ก็แตะไปนะคะว่าท่านมี อ่าพอแตะว่ามีนะคะก็เขาก็จะถามเราอีกนะคะว่ามีหนี้สินในระบบ หรือ หนี้สินนอกระบบนะคะพอเราแตะอ่านะคะ บอกว่ามีหนี้สินใช่ไหมคะพอเราแตะมีหนี้สินมันก็มีให้เราเลือกนะคะว่าเป็นหนี้สินในระบบหรือนอกระบบพอเราแตะว่ามีหนี้สินในระบบเขาก็มีให้เราเลือกอีกนะคะว่าอ่าเท่าไหร่นะคะหนี้สินของเรานะคะ ก็แตะไปนะคะว่าเท่าไหร่นะคะมาดูในส่วนของหนี้สินนอกนอกระบบนะคะนอกระบบก็คือนะคะนี่ จากการที่เรายืมนะคะ คุณพ่อคุณแม่น้องสาวเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะก็นับว่าเป็นหนี้สินนอกระบบนะคะมีประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็แตะไปเลยนะคะว่ามีประมาณเท่าไหร่นะคะ หนึ่งบาทถึง หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น นะคะ ก็แตะไปนะคะ ในส่วนของหนี้สินนี้นะคะ ก็คือเราสามารถเลือกได้ทั้งสองช่องนะคะหนี้สินในระบบก็คือ อ่า การกู้ยืมนะคะ กยศอะไรแบบนี้ก็นับว่าเป็นหนี้สินในระบบนะคะ อันนี้เราก็คือไม่มีนะคะหนี้สินในระบบนะคะ ก็มีแต่หนี้สินนอกระบบนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นช่องสีเหลืองๆนะคะ เขาก็คืออธิบายนะคะ รายได้หมายถึงอะไร สมาชิกในครอบครัวหมายถึงอะไร หนี้สินในระบบ หนี้สินนอกระบบคืออะไรนะคะ ก็เพื่อให้เราเข้าใจง่ายนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็เลื่อนลงมานะคะ ส่วนที่สี่นะคะ ความต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือนะคะ ว่าเราต้องการนะคะ ก็ แตะปุ๊บนะคะ มันก็จะมีขึ้นมาใช่ไหมคะ ว่าเรามีความต้องการในด้านใดนะคะ เช่น อ่า ลดภาระค่าครองชีพในชีวิตประจำวันนะคะ ก็แตะไปนะคะ ข้อนี้เขาก็จะมีให้เราเลือกอีกนะคะว่า ต้องการลดภาระนะคะ ค่าครองชีพของเรานะคะ อะไรบ้างนะคะ เช่น อ่า ค่าใช้จ่ายในแต่ละวันนะคะ ค่า อ่า พลังงานเช่นแก๊สอะไรแบบนี้นะคะ ค่าโดยสาร ค่า อ่า ใช้จ่ายด้านการศึกษานะคะ ของลูกเราอะไรนะคะ ก็แตะค่าก๊าซหุงต้มนะคะ ก็คืออยากจะเลือกทุกข้อนั่นแหละค่ะ อ่า อันนี้ก็คือทำช้านะคะ หมดแต่พูดมากนะคะ เราก็เลยหมดเวลานะคะ เราก็คือต้องลงใหม่นะคะ ทุกข้อเลย ด้านล่างนะคะ ก็แตะไปทุกข้อนะคะ ที่ เราอยากนะคะ มันเลือกได้หลายข้อนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็คือให้เลือกหน่วยงานนะคะ ที่ประสงค์ไปยื่นเอกสารนะคะ ประกอบการลงทะเบียนของเรานะคะ เราก็คือต้องยื่นเอกสารประกอบนะคะ อีกทีที่หลังนะคะ เช่น อ่า ของเรานะคะ ก็จะเป็น อ่า สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของลูกนะคะ ที่ อ่า กรณีของคนที่มีลูก อ่า อายุได้เจ็ดปีนะคะ เขาก็จะมี อ่า บัตรประจำตัวประชาชนเป็นของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ ก็คือต้องถ่ายสำเนานะคะ แล้วก็ให้เด็กเซ็นด้วยนะคะ อ่า หากว่าเด็กนั้นอายุถึงแล้วนะคะ ที่เขาแบบ อ่า ให้สามารถให้ตัวเจ้าตัวเซ็นได้นะคะ อ่า นะคะ แล้วก็ในส่วนของบุตรนะคะ ที่ ยังไม่ถึงอายุนะคะ เช่นเด็กเล็กนะคะ เราก็สามารถเซ็นเป็นชื่อเรานะคะ บนเอกสารนะคะ เช่นสำเนาสูติบัตรของลูกใช่ไหมคะ เราก็เซ็นเป็นชื่อเราไปเลยนะคะ เซ็นเป็นชื่อผู้ปกครองไปเลยนะคะ อ่ะ มาดูหน่วยงานนะคะ มาดูหน่วยงานก็ให้เลือกนะคะ หน่วยงานที่เราจะไป อ่ายื่นเอกสารเพิ่มเติมนะคะ ก็แตะไปนะคะ ตามที่เราสะดวกที่จะไปนะคะ ก็ให้เลือกนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นจังหวัดนะคะ ก็เลือกไปนะคะ จังหวัดนะคะ เลื่อนๆนะคะ หาจังหวัดของตัวเองนะคะอ่านะคะ พอเลือกจังหวัดนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็แตะที่ขั้นตอนถัดไปนะคะ นะคะก็คือหน้า อ่าของการยืนยันข้อมูลนะคะ เขาก็จะบันทึกข้อมูลของเรานะคะ ลงในแบบแบบฟอร์มนะคะ เราก็ต้องเช็คนะคะ ข้อมูลของเรานะคะว่าครบ ถูกต้องทุกอย่างนะคะ เลื่อนไปนะคะ ข้อมูลของเราดูข้อมูลของเรานะคะ ความเรียบร้อยนะคะ ถูกต้องนะคะ ตรงกับความเป็นจริงนะคะ มากที่สุดนะคะ ให้มากที่สุดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็มาที่หน้าสุดท้ายก็คือบันทึกข้อมูลนะคะ ก็แตะไปเลยค่ะ ตรงส่วนสีน้ำเงินนะคะ ก็คือบันทึกข้อมูลนะคะ พอกดบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะมีเงื่อนไขให้เราอ่านนะคะ เงื่อนไขและข้อตกลงต่างๆนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะคะ ใครใครที่ไหวที่จะอ่านก็อ่านได้นะคะ แต่เราก็คือพอจะทราบคร่าวๆแล้วนะคะ ว่าเงื่อนไขอะไรต่างๆเป็นยังไงนะคะ ก็เลื่อนลงไปนะคะ อ่ามาที่ข้อนี้นะคะ ดอกจันสองตัวนะคะ ตรงช่องนะคะ ข้าพเจ้ายอมรับนะคะ เราก็คือต้องติ๊กนะคะ ข้าพเจ้ายอมรับนะคะ แล้วก็ข้าพเจ้าไม่เป็นภิกษุสามเณรนักบวชนะคะ ผู้ต้องขังอะไรต่างๆนะคะ ที่เขาว่ามานะคะ ก็แตะไปนะคะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นตัวสีน้ำเงินนะคะ ให้เรายืนยันนะคะ ก็กดยืนยันนะคะ อ่าแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะบันทึกข้อมูลของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตกลงนะคะ ทุกอย่างแค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็คืออ่าค่อยมาเช็คทีหลังนะคะ ว่าเรานั้นผ่าน หรือไม่ผ่านการลงทะเบียนนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนทำได้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแล้วก็จากกันไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ อ๋อทุกคนค่ะเราลืมไปนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างอีกนะคะ ก็คืออ่าในกรณีอันนี้ก็คือตรงกรอบสีเหลืองๆนะคะ ก็คือสำหรับนะคะ คนที่อ่าไม่ไม่สามารถไปได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็จะต้องมี อ่าหนังสือมอบอำนาจนะคะ ก็ต้องอ่านำหนังสือนะคะ มอบอำนาจอย่างเช่นอ่าผู้ป่วยติดเตียงใช่ไหมคะ หรือผู้พิการอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ คือต้องนำเอกสารทั้งของตัว อ่าที่จะไปทำแทนนะคะ แล้วก็ของ ผู้มอบอำนาจนะคะ ก็คือตัวคนนะคะ ตัวคนที่ให้เขาไปทำแทนนะคะ ก็คือต้องเซ็นนะคะ ชื่อนะคะกำกับอะไรให้เรียบร้อยตรงสำเนานะคะ ก็ต้องการนะคะทั้ง หนังสือมอบอำนาจนะคะแล้วก็อาจจะมีในการที่ว่าให้เซ็นอะไรด้วยนะคะ ก็คือต้องดาวน์โหลดมานะคะ หรืออาจจะหาแบบฟอร์มนะคะ จากที่ เขามีให้เรานะคะ เช่นทางอบตอะไรแบบนี้นะคะเขาก็น่าจะมีให้เรานะคะ แล้วก็ ข้อที่สองด้วยนะคะ ก็คือสำเนาประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจนะคะ ก็คือผู้ลงทะเบียนก็คือตัวเราเองนะคะ แล้วก็ผู้ที่จะไปทำแทนเรานะคะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ